ขายยังไงอ่ะก็มึงเอาตังค์มากูว่าไขยให้แค่น่ะการค้าการขายขายกันง่ายอย่างนี่แหละไม่ใช่ถามว่าขายยังไงก็มึงเอาตังค์มาแล้วมึงเอาไข่ไปมันก็ขายกันอย่างนี้เลยก็รู้ว่าขายอย่างนี้ก็รู้มึงถามทำไมอ่ะก็ถามว่าขายยังไงจะอุดหนุนเนี่ยก็ก็นี่ไงมึงก็ตังค์มามึงก็ไข่ไปเออก็รู้เนอะถ้าถามมานี่ฟองเท่าไหร่ฟองละสิบบาทถ้าซื้อฟองเดียว ฟองเดียว10บาทถ้า 2>, 2ฟอง3ฟอง3ฟองเท่าไหร่3ฟองสิบห้าฟองฟองเดียวเท่าไหร่นะ <S <S 10บาท3ฟอง15งั้นเอา3ฟอง3ฟองขายหมดแล้วสามฟองก็เขาซื้อหมดแล้วอันนี้เหลือแต่เหลือแยกนี่แยกขายแยกขายขาย,ขายเป็นใบเลยอ๋ออันนั้นคือชุดโปรโมชั่นเป็นชุดเป็น,ปนชุดอ๋อไอ้สามสามสามฟองสิบห้าเนี่ยอ่าหมดแล้วขายหมดแล้ว ก็เหลือฟองเดียวสิบาทเหลือฟองเดียวสิบาททีนี้ฉันจะซื้อสามฟองก็สามสิบใส่ถุงกลับบ้านเนาะเออใส่ถุงไหมใส่ถุงมาไหมมีถุงเหรอมีดิสองสองฟองนะอ,อ่าฟองที่แกะแล้วนะไอ,อ้อนัดไอ้นัดสอง,องฟองพอเปล่ะเอา<อ>กินนะ อย่าบอกนะว่ากูต้องหิวถุงนี้กลับบ้านก็จะเอาไปกินที่บ้านไหมเหรอก็เออก็ใส่ถุงให้ก็ดีแล้วไงก็ถุงเล็กมึงไม่มีแล้วไงวะเฮ้ย กูซื้อไข่สองใบเนี่ยกูต้องแบกภาระขนาดนี้เลยเหรอทั้งหมดรร้อยยี่สิบทั้งหมดอะร้อยยี่สิบไงก็ถุงกูเชื่อกูอีกอะ